วัสดุ วัชพืชไม่ใช่วัสดุ สำหรับแพะ อันนี้ก็ของโปรดของแพะนะครับกระถิน ก็จะมีกระถินแบบนี้แล้วก็จะมีใบไม้เนี่ยครับ ที่มันอยู่กับต้นกระถินครับตัวนี้ใบนี้กินดีมากครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลครับห่างหายไปกว่าสี่วันนะครับไม่ได้อัปเดตคลิปวันนี้ก็กลับมาเช่นเคยนะครับ นี่เป็นทอกเกนเบิร์กนะครับก็ เพื่อนๆเขากินกระถินใช่ไหมครับแต่ว่า น้องนโมนี่จะกิน ใบ มะขามเทศดูสิครับ ดูสิครับรั้วสูงกว่าเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ยืนบนรั้วเลยเนี่ยข้างบนขึ้นไป นะครับนี่คือ ทอกเกนเบิร์กนะครับซึ่งจริงๆแล้วนิสัยของแพะทอกเกนเบิร์กยังไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็เพราะว่าเขาได้แม่เขานั่นเองก็คือบอ นะครับ อาหารเย็นนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆทุกวันนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลแล้วก็เพจน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มครับ
อุ๊ย
น้อง โมจิ โมจิเป็นชาแนนนะครับตัวเมีย อันนี้ก็เป็นไข่มุก ศูนย์รวมของ ทั้งซนทั้งดื้อทั้งมึนอยู่นี่เลยนะครับน้องไข่มุก ก็คือ แม่เขาทอกเกนเบิร์กนะครับพ่อทอกเกนเบิร์กนะครับก็ออกมาเป็นชาแนนนะครับ
สายปีน
อันนี้นโมนโมนี่เป็นทอกเกนเบิร์กบอนะครับก็ตัวเมียครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ก็คือ อายุน้อยแต่ตัวใหญ่นะครับก็หน้าเขาเป็น พ่อเขาเป็นทอกเกนเบิร์กตัวใหญ่เลยนะครับ บอทอกเกนเบิร์กก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับแพะที่ผสมแบบ แบบจริงๆแล้วเขาไม่ได้ใช้ผสมกันนะครับทอกเกนเบิร์กบอนี่จะจะอยู่คนละสายเลยแต่ว่า อันนี้เราลองมาพัฒนาว่า มันจะไปในทิศทางที่ใช้คำว่าพัฒนาได้หรือเปล่าเพราะว่า บอทอกเกนเบิร์กเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ผสมกันนะครับก็จะใช้เป็นลักษณะว่า บอก็บอแองโกบอชาแนนแองโกนี่ประมาณว่าบอเลือดสูงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านี่คือ บอทอกเกนเบิร์กนะครับซึ่ง
ตัวใหญ่มาก
ก็เป็นพ่อตัวใหญ่ของเขาวันนี้ก็อ่าอันนี้สำลีก็แม่ แม่สำลีนี่ก็คือเป็นชาแนนนะครับพ่อชาแนนเลยตัวนี้นะครับ ป้าหมีนี่ก็เป็นบอนะครับ พี่น้องที่สอบถามเรื่องของราคาแพะนะครับราคาแพะแม่ ชามี่ชาแนนหรือว่าแม่ชาแนนนะครับหรือว่า ตัวผู้บ่าวบ่าวน้อยทอกเกนเบิร์กนะครับหรือว่า บอลูกผสมต่างๆนะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามนะครับที่ add ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ราคาแพะอัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก่อนหลังจากหลังสัปดาห์แรกของเดือนนี้นะครับก็ ราคาแพะก็อยู่ในช่วงที่มีการปรับ ปรับตัว นะครับบวกหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับบวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับบวกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ้างในบางพื้นที่นะครับก็ถือว่าราคานั้นนะครับ มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แต่ละพื้นที่นั้นราคาต่างกันค่อนข้างเยอะห้าบาทสิบบาทเลยนะครับบางพื้นที่ก็บอกว่าราคาห่างกันก็ประมาณบวกลบยี่สิบบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลายสัปดาห์ของเดือนแรกของสิงหาคมที่ผ่านมา ก็แจ้งให้แฟนๆ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับหลังจากที่ ช่องกานต์แสงทองมีเดียได้ห่างหายไปประมาณ สามถึงสี่ วันได้นะครับสำหรับการอัปเดตราคาแพะในรอบสองสัปดาห์ให้หลัง สมุนไพรสมาร์ทโกทที่หลายๆท่าน สนใจและก็สั่งซื้อเข้ามาจากทางพี่น้องทางภาคกลางนะครับนครสวรรค์ กำแพงเพชรทางชัยนาทปทุมธานีพี่น้องพื้นที่ทางนครปฐม กำแพงเพชรกาญจนบุรีหรือว่าสระบุรีลพบุรีพื้นที่ทางภาคกลางนะครับแล้วก็ตอนล่างของภาคเหนือด้วยทางไหนนะ อุทัยธานีพี่น้องทางอุทัยธานีขอบคุณมากๆนะครับก็ทดลองใช้เปิดใจในการที่จะนำสมุนไพรไปบำรุงหรือว่ารักษาสัตว์ระยะยาว นะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับมีสมุนไพรสำหรับเป็นตัว มีฤทธิ์ต้านนะครับในเรื่องของท้องอืดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ พยาธิด้วยนะครับพยาธิภายในซึ่ง ปัญหาก็คือว่าเรารักษาสัตว์ระยะยาวนะครับซึ่ง รักษาระยะยาวนั่นหมายความว่าดูแลเรื่องของสุขภาพภายในนะครับซึ่ง เรื่องของระบบทางเดินอาหารนะครับระบบทางเดินหายใจเป็นต้นแล้วก็ป้องกันหวัดด้วยสำหรับสมาร์ทโกทนะครับหลายๆท่านโทรมาสอบถามสรรพคุณเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์ม หรือติดต่อสอบถามที่ add ไลน์นะครับสายตรงนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ก็ได้ หรือโทรมาสั่งซื้อเบอร์สายตรงก็ได้นะครับหรือว่าแจ้งที่อยู่ทางช่องข้อความกล่องข้อความทางเพจก็ได้นะครับ เข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์ม แล้วก็แจ้งว่าจะรับกี่ลิตรดีกี่แกลลอนดีนะครับ หนึ่งแกลลอนบรรจุหนึ่งลิตรนะครับหลายๆท่านก็สั่งมาตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้สั่งสองลิตรหนึ่งลิตรสองลิตรไม่ค่อยได้สั่งเลยครับส่วนใหญ่ก็คุณลูกค้าก็จะสั่ง จำนวนเยอะซึ่งก็จะได้ส่วนลดเยอะเช่นเดียวกันก็คือสามลิตรสี่ลิตรห้าลิตรนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็ชุดห้าบวกหนึ่ง ตอนนี้ชุดห้าบวกหนึ่งนี่ก็คือหกลิตรหกร้อยบาทนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยแล้วก็เป็นก็ต้องใช้คำว่าสมุนไพรสรรพคุณนั้น นะครับ มากมายทีเดียวนะครับคลุมพื้นที่เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ ทั้งถ่ายพยาธินะครับทั้งเสริมแคลเซียม ทั้ง การดูแลเรื่องของสุขภาพภายในนะครับ ช่วยให้เจริญอาหารช่วยให้แพะกินเก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการผสมน้ำนะครับคือคือการใช้แบบที่หนึ่งนะครับการใช้แบบที่สองก็คือการกรอกปากเพื่อขับถ่ายพยาธิ แล้วก็การใช้แบบผสมอาหารนะครับมีใช้ด้วยกันสามแบบด้วยกันสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อมาตอนนี้เรามีการจัดทำคู่มือในการใช้เรียกว่าวิธีการใช้อย่างถูกต้องไปให้ทุกกล่องนะครับก็จะมี การใช้สมุนไพรสมาร์ทโกดแบบถูกต้องนะครับก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับการใช้ก็คือการใช้สมุนไพรที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นสูตรเข้มข้นหน่อยนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เองเลยนะครับหรือจะเป็นสูตรเบาๆสำหรับแพะที่อาจจะไม่ชอบการกินน้ำหมักเท่าไหร่นะครับระยะแรกนะครับแต่หลังจากที่เขากินแล้วเขาก็คงจะชอบทุกตัว นะครับจะเป็นแพะบอ แพะบอนี่มีในลักษณะที่บอกว่าเขากินง่ายกว่าแพะชาแนนแพะนมนะฮะสายนมนี่จะค่อนข้างจะกินยากหน่อยนะครับก็แต่ถ้าเขาได้กินแล้วเขาก็จะชอบนะครับส่วนใหญ่ นะครับ ใช้ปริมาณสี่ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ หนึ่งถ้วยกาแฟใหญ่ๆนะครับผสมน้ำสิบลิตรได้เลยนะครับสูตรเข้มข้นส่วนวิธีการใช้เราก็จะแนบไปกับกล่องนะครับที่ เพื่อนๆพี่น้องชาวแพะได้สั่งซื้อกันเข้ามาแล้วก็จะมีคู่มือการผสมน้ำคู่มือการกรอกปาก แล้วก็วิธีใช้ต่างๆนะครับสำหรับแพะเด็กแพะเด็กด้วยนะครับแพะตั้งแต่ สองถึงหก เดือนก็ใช้ลดจำนวนลงมาปริมาณลงมานิดหนึ่งแล้วก็ส่วนแพะหกเดือนขึ้นไปเกินสิบห้ากิโลกรัมเกินยี่สิบถึงบวกยี่สิบห้ากิโลกรัมก็จะมีวิธีการใช้ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเองครับวันนี้เพื่อนๆที่ติดตามช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลในรอบสี่วัน แล้วก็คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสมาร์ทโค้ดก็เช่นเคยนะครับ add ไลน์เข้ามาที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่แจ้งว่าจะรับกี่ลิตรดีนะครับส่วนลดคุ้มสุดคุ้มก็คือชุดห้าบวกหนึ่งนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วก็ไปจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับก็มีคนส่งไปจ่ายไปส่งที่หน้าบ้านนั่นเองก็ ชุดนี้ก็จะได้ถูกมากๆเลยนะครับก็ อยากให้ทุกท่านได้ใช้สมุนไพรดีๆสำหรับการเลี้ยงแพะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ อี พี นี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลแล้วก็ Subscribe กดติดตามช่องให้กดกระดิ่งช่องไม่ได้ขอบคุณมากๆครับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ